และแล้วนะครับในที่สุดหนึ่งในสามดาบของโซโลที่แยกออกมาจากชิซุยก็มีซังไดที่แบบโหดขึ้นมาแล้วในปัจจุบันนะครับนะเพราะว่ามัน rework มาใหม่แล้วนะครับสามารถ combo ได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าซังไดเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่น้อยหน้าชูซุยอีกแล้วเออว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะก็ฝากนะครับคนดูเข้ามากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะใครไม่กดขอให้หำเล็กเข้าใจว่าเออนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี น่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนด้วยนะครับนะอยู่ผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะโอเคก็วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมมีดาบซังไดให้ผมเคยทำจัดอันดับไว้แล้วดาบ rework ที่มันโหดนะครับนะโหดขึ้นแบบได้เห็นได้ทันตาเลยนะครับนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นล่าค่าหัวสักทีนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้มีโอกาสออกไปเล่น พี วี พี ให้น้องๆหนูๆได้ดูกันแล้วก็พี่ๆคนไหนที่รับชมได้ดูกันด้วยนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆกันสำหรับเจ้าซังไดนะครับผมนะอ่ะ skill X จะเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็ skill Z เป็น combo ได้เลยครับเหมือนชูซุยเลยเหมือน X ชูซุยเลยเอาง่ายๆแต่ว่าอันนี้มันล็อกตัวให้นะครับแล้ว skill Z มันล็อกล็อกแล้วก็ combo ต่อได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเรื่องความยืดหยุ่นเนี่ยก็ชูซุยได้ยืดหยุ่นกว่าพิ้วกว่าอะไรประมาณนี้นะครับส่วน skill X เนี่ยอ่ะไกลขึ้นนะครับมันก็เร็วขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันมันหมุนเป็นไอ้เลื่อยสว่านประมาณนั้นนะเออแบบว่าไวขึ้นอ่ะนะครับประมาณนั้นถ้าเป็นเมื่อก่อนในอัปเดตที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะไอ้ Sword Dance เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นหมุนหมุนแบบว่าหมุนแบบหมุนไอ้เต้นอ่ะเออแบบรอบรอบรอบแบบกลมๆอยู่เงี้ยนะครับแล้วมันจะไม่ใช่ skill แบบตับล็อกนี้ก็คือบอกไว้ว่าโดนล่อตีนง่ายมากไอ้ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโหดขึ้นแล้วนะครับนะซังไดไม่เป็นงั้นอีกแล้วนะครับแล้วก็ skill X เนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะครับ skill X เร็วขึ้นด้วยนะผมสังเกตได้เลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาซังไดปาดไปเนี่ยมันจะใหญ่นะครับมันจะมันจะใหญ่แล้วก็ช้าด้วยนะแต่อันนี้คือใหญ่แบบเป็นเลื่อยสว่านแล้วก็เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับนะก็โอเคใช้ได้เลยนะครับนะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้ combo ครับแล้ว เอ็ก แซด คล้ายๆชิซุยแล้วส่วนใหญ่ดาบก็เล่น เอ็ก แซด ก็โอเคนะมันแล้วแต่ดาบนะครับแล้วบางอันก็ แซด เอ็กซ์ บางอันก็ เอ็ก แซด นะครับแล้วแต่แล้วแต่ combo ของดาบมันนะเรื่องการไม่เสียเวลานะครับนะก่อนไป พี วี พี หรือไปล่าค่าหัวเนี่ยฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับย้ำรอบที่สองแล้วขอบคุณมากๆนะครับนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง ร้อยเจ็ดสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
เอ้ยมาเอ้ยสู้ว่ะเอาว่ะมา อะไรครับมาครับอืม อุ้ย ระยะมันทำไมมันแค่นี้วะไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอทำความเข้าใจก่อนนี่เปิดเคนเปิดเคนแล้วสวนครับเอ้ยเอ้ยดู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 มานี่นี่ไปไหนไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนแอบมีเข้าประตูมีเข้าประตูเฮ้ยมีเคนเฮ้ยเปิดเคนค้างกันเราอะ นี่ไงเรา อืม นี่ไง combo ไปเลยเปิดเคนค้างเหรอ ผมเมื่อกี้ผมดูผมเห็นอยู่ครับเคนหลบอยู่ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอุ้ยเข้าประตูเว้ยแม่งเอ้ยผมไม่มี skill X เมื่อกี้ เอ้ยไม่ถึง จบละปาดไปอือจะบูซี่แล้วไหนก็บูซี่ไม่ได้ เอาเอามาสิมาสิ แหมแฮ่ โอ้ย อืม ปล่อยปล่อยนานไม่ได้เดี๋ยวเขาฮิว อยู่ไหนวะ เฮ้ยทำไมเอ้ยทำไมเกมมันแหลกวะทำไมเกมกระตุกอะแชมป์ไอ้กระตุกปะวะอีกแล้วเหรอ
กระตุก กระตุกเนี่ย เกมอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยโอ้โหเข้าประตูหลบได้ โอเคเขาเขาถ้าเกิดเขาไม่เก็บผมก็ไม่เก็บเฮ้ยฟัดหมดแล้วยังแหลกอยู่อีกเหรอเฮียเนี่ยโอ้โห แต่มัน combo ค่อนข้างจำกัดนะครับต้องรอ skill หลายรอบเลย อืมอืมไม่โดนว่ะ เขาไม่เก็บผมก็ไม่เก็บนะแฟร์ครับผม ตายโอเคตายนะครับเรียบร้อยคือไอตอนที่ผมมาใช้ unlock แล้วเกมมันยังดีๆอยู่อะนะครับคือมันมันไงมันก็วิ่งตันที่หกสิบเว้ยมันไม่เคย drop มาเหลือห้าสิบเลยนะครับผมพูดจริงๆตั้งแต่อัดคลิปมาไม่ไม่เคย drop มาเหลือห้าสิบเลย เอฟ ซี เก่าๆผมจะรู้แน่นอนนะครับคือแบบไอมันไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าไอตอนที่ผมก่อนจะเข้ามาอัดแต่ผมอยู่เซิร์ฟวีอะ เอฟ พี เอส ก็วิ่งอยู่ที่หกสิบตลอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟดูดิว่าเออเผื่อจะดีขึ้นเดี๋ยวมังกรจะสู้ป่าวะ เดี๋ยวลองดูก่อนอ้าว reset ไม่ไม่สู้เลย reset ให้ด้วย เฮ้ยน่าจะตีก่อนเฮ้ยทุกคนครับผมเจออะไรเนี่ยชื่อบิ๊กตู่ด้วยคนไทยแน่นอนนะครับสู้เปล่าวะเขา เอ เอฟ เค อยู่เล่นเล่นอะไรเล่นชูซุยเหรอเอ้ยชูซุยหมัดใหม่ว่ะเออเขายืน เอ เอฟ เค อ่ะเขาจะสู้ไหมเล่นคาบูชะเลยว่ะผมไม่เปิดดีกว่า เอ เอฟ เค อยู่ <laughs> เดี๋ยวการเปิดเปิดตอนไม่ได้เปรียบอ๋อเนี่ยสู้ป่ะมาสู้ไหมมาโอ้ยสู้ว่ะยิงเรียกแล้วโอ้ยแต่อยากเล่นคาบูชะด้วยอ่ะเขาเขามาแล้วนะครับมา Blox Fruits มึงใหญ่นี่อีกเดี๋ยวเปิด frame rate ไว้ก่อน ขอดูสถานการณ์ก่อน หมัดใหม่ดูดเลือดด้วยนะครับชูซุยหมัดใหม่อ่ะเขาเล่นอ่ะ เอ้ยคาบูชาเลยเหรอไอ combo ในตำนาน เฮ้ยมันยัดคาบูชาพี่เลยว่ะแชมป์
เฮ้ยขโมยยักษ์คาบูชาว่ะ
เออ เอ้ยเปิดบีเคนเป็นด้วยเปิดบีเคนเป็นแชมป์เปิดบีเคนเป็น
ขโมยตำนานเว้ย
เชียไม่ธรรมดาว่ะเปิดบีเคนเป็นด้วย อุ้ยดูดเลือดสวนสวนอ่ะอุ้ยไม่โดน เฮ้ย โอ้โหดูดเลือดสวนเงี้ยเฮ้ยจ้า มันแค่ปลายเอื้อมจริง อืมตายซะเรียบร้อยบิ๊กตั๋ว เฮ้ย skill สดโดนอือหือน้ำตาจะไหลเอาเฮ้ยโดนครับจังหวะนี้ เรียบร้อยโอเค แต่แต่หน่วงอยู่นะเออเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วหน่วงเลยแต่แต่เซิร์ฟนี้โอเคอยู่ไม่ไม่ไม่ lag อะไรมากเท่าไหร่ เฮ้ย นี่ไง combo จริงๆมันต้อง A skill X ก่อนแต่ผมลืม X นะครับเมื่อกี้ <laughs> จะดูสองต่อเขาแต่แต่มันมันติดไงเพราะเจอของโกงเยอะนะครับจนต้องดูสองต่ออะไรอย่างเงี้ย เอ้ยดักเขาแล้วหน่อยให้เขาลงมาข้างล่างแล้วดัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงละแรงละแรงละ เริ่มเริ่มไม่ได้การละเริ่มแรงละ ปาดไป ปาดไม่ถึงว่ะ เอาโดน อืมเรียบร้อยโอเคต้องหันขึ้นนะครับจังหวะไอ้ปล่อย skill X อ่าโอเคครับเรากลับมาอยู่ในเซิร์ฟ V แล้วนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าจะตกไหมอ่ะ นี่ใส่แบบเต็มที่เลยเอฟเอฟเฟกอะไรอ่ะใส่แม่งให้หมดอ่ะ อ่ะใส่ให้หมดนะครับก็มีลดลงมาเหลือสี่สิบห้าบ้างครับแต่ไม่ถึงขั้นแบบยี่สิบเฟรมเหมือนไอ้ ไอ้นี่บ้างนะไอ้แบบอะไรวะ <laughs> ไอ้ตอนเล่นเซิร์ฟธรรมดาเนาะเออนะครับเพราะว่าผมไอ้ตั้งแต่ผมเล่นมาผมอัดคลิปไปอะไรไปไม่เคยลดมาขนาดนี้นะครับจริงๆนะเออเมื่อกี้คือแบบเหลือยี่สิบเฟรมแบบโอ้กูแบบอีหยังวะเลยงงเลยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบนึง อ่ะ อ่ะก็นี่ อ่ะโอเค หรือว่ามันเล่นเซิร์ฟรวมแล้วแบบเอฟเฟกในคนแบบในในเซิร์ฟเซิร์ฟ V เซิร์ฟรวมมันเยอะวะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า Blox Fruits ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะครับเล่นมาแบบสามปีอะนะครับเกมผมผมเข้าใจเลยว่าเออเกมมันพัฒนามาไกลแล้วนะครับแต่ว่าไอไอคำว่าพัฒนามาไกลแล้วมันตั้งแต่อัปเดตที่แล้วแล้วเว้ยและอัปเดตที่แล้วอ่ะมันไม่เคย lag และไม่เคยกระตุกด้วยนะครับอันนี้คือแบบมันเพิ่มมาอะไรว่าเพิ่ม rework ดาบมาใหม่แล้วก็ เอ่อเพิ่มผลช้างมาแล้วก็ไอผลอะไรวะ ผลเสียงแค่เนี้ยนะครับ เออแค่นี้เลยจริงๆ <laughs> เออจริงๆนะเว้ยนะครับแสงเงาอะไรก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยเหมือนเดิมจากอัปเดตที่แล้วเลยนะครับเพราะนั้นมันผมว่ามันมันไม่น่าใช่อ่ะนะครับ ไม่รู้ว่าแอดมินใส่อะไรไปเยอะจนมันทำให้ปิดเกมเป็นแบบนี้เปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมพูดเลยนะผมเล่นไอเนี่ยหนึ่งหกศูนย์ซูเปอร์ผมมาผมเล่น จี ที เอ วี ได้ร้อยกว่าเฟรมอ่ะนะครับจริงๆนะปรับไอปรับ High หรือ Very High ก็ยังอยู่ที่ร้อยกว่าเฟรมนะครับอย่างไอเกมยากุซ่าภาคใหม่ผมซื้อมาไอ Like a Dragon Gaiden น่ะนะครับผมปรับ High เออปรับ High เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance วิได้ร้อยยี่สิบกว่าเฟรมนะครับร้อยยี่สิบเฟรมคือมันเป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะว่า Blox Fruits แม่งแทบไม่มีแบบ ไม่มีไออะไรว่าแสงเงาอะไรเลยนะครับมัน มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเหลือแค่นี้นะครับ หรือผมไม่ได้ unlock เอ ฟ พี เอส ก็ไม่รู้แต่ผมไม่แต่ตั้งแต่ผมเล่นมาไม่เคย unlock เอ ฟ พี เอส เลยนะ มันก็ยังสมัยที่แบบมันไม่ lag อ่ะเออมันก็ยังอยู่แบบล็อกอยู่ที่หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะเออกูว่างงเข้าไปกันใหญ่ละ มันจะอะไรขนาดนั้นนะครับ เออ แม่งกูเล่นเกมที่มีกราฟิกมีเงา มีแสงได้ร้อยกว่าเฟรมไอ้เหี้ยเอาหนึ่งหกศูนย์ซูเปอร์มาเลย <laughs> มาเจอเลโก้ Blox Fruits เข้าไปแม่ง ใครจะคิดนะครับ เออครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมว่าแอดมินมันก็มันก็คงแก้แหละนะครับ เพราะว่ามันก็ เนี่ย ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเห็นป่ะ เนี่ยอ่ะต่อให้มีอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นว่ามันก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเฟรมเห็นป่ะตอนเนี้ยอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมดาบซังไดก็เล่นโอเคอยู่อ่า